2 ยูคัพครั้งที่ 5 ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัลชนะเลิศกีฬาฟุตบอล องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษโอเพ่นคัพ เด็กชายนพพลสายโยธาค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้นักกีฬาวิ่งคบเพลิงของเราด้วยค่ะ ตอนนี้ไฟคบเพลิงเป็นสัญญาณ การแข่งขันกีฬาของเรากำลังจะวิ่งไปจุดเพื่อเป็นสัญญาณบ่งบอกว่านี่คือการแข่งขันกีฬาของเราในปีการศึกษา 2566 ในวันนี้นะคะ
นอกเหนือจากนี้ก็เป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่ากีฬาสื่อสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดของเราจะเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ จุดโดยนะคะเด็กชาย พลสายโยธา ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาของเราอีกครั้งดังๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะชัยโยพร้อมกันนะคะ หลังคบเพลิงจุดติดนะคะ นักกีฬาทุกคนชัยโยพร้อมกันสามครั้งดังๆค่ะ ชัยโย ชัยโย ชัยโย
และลำดับต่อไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านนักกีฬาอาวุโสค่ะ คุณครูจิตตาพรศรีดางามที่แท่นเพื่อเป็นนักกีฬากล่าวนำ เพื่อ